สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนมื้อนี้บ่าวสติจะพาทุกคนมาย่างเลาะเล่นอยู่อ่าแถวๆกระทรวงกลาโหมนะทุกคน ก็คือเป็นบ่อนที่อ่าวัยรุ่นมักมาเช็คอินกันนะทุกเนาะทุกคน เป็นบ่อนที่แบบว่า คนมามักถ่ายรูปกันเนาะมันจะมีมุมหนึ่งของเอ่อกระทรวงกลาโหมที่ว่า เป็นมุมถ่ายรูปเลยนะ อันนี้ก็เป็นคลิป ที่ บ่าวสติตั้งใจอยากจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะมันเป็นมุมที่ สวยงามหลาย คือ อี พี ก่อนหน้านั้นเนาะ ที่บ่าวสติก็ไปถ่ายอยู่แถวสนามหลวงแล้วมื้อนี้บ่าวสติจะ ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง มุมของกระทรวงกลาโหมเนาะ สวยงามขนาดเลย อ๋อนี่ก็เป็นปืน ปืนใหญ่ตั้งแต่สมัยใดสมัยใดเลยเนาะ ตัวหนังสือมันหน่อยบ่าวสติอันนั้นบ่เห็นสุดยอดหลาย บ้านเมืองเพิ่นกว่าสิผ่านจุดนี้มาได้เนาะ ใส่ปืนสมัยโบราณโบราณที่แบบ สุดยอดหลาย มื้อนี้มี เจ้าหน้าที่ตำรวจ สวยงามมาก นี่เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันทุกคน ยอด นี่แหละบอนที่เขามามักถ่ายรูปกันทุกคนมันจะเป็นมุมแบบอารมณ์คือ ต่างประเทศเลยนะ โอ้สวยงามเลย กล้องบ่าวสติอยากมืดๆเลยเด้เพราะว่าตอนนี้ก็ มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วตรงไปหาทุกคนทุกคนสิสังเกตเห็น อ่าเสาชิงช้าเนาะทุกคน โอ้ย ยอดหลาย คนละมือกันเด้อพี่น้องที่บ่าวสติถ่ายอยู่ไอ้ เขาเอิ้นให้ได้ปะ ถ่ายอยู่ อ่าสนามหลวงเนาะ เป็นคนละมือกัน สวยงามไปเลยทุกคน ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดพี่น้องอุ้ย เป็นตาหนายแห้ง อ่าฝนลงแล้วฝนลงแล้ว นะจ๊ะ เราจะที่ตามปากยางมาเบิ่งนี่ นะ ถ่ายทุกคนเบิ่งอีกมุมหนึ่ง โอ้มุมนี้ก็สวยงามขนาดเลย สุดยอดหลายเมืองไทยทุกคน ข้างบนน่ะมีอ่ากรงแหลมๆที่ว่าป้องกันบ่ให้นกพิราบมันมาจับเนาะทุกคน โอ้บาซาตีมันงุ่มในแห้งพี่น้อง มัน โอ้แบบ คือสวยงามอีหลี ยอมรับเลย สมกับเขาที่แบบมาถ่ายโดยปกติแล้ววันฟ้าแบบเปิดแจ้งๆอย่างนี้นะทุกคนฟ้าสว่างๆสิมีคนมาถ่ายรูปแบบรับปริญญาอย่างนี้นะซึ่งมุมนี่มันเป็นมุมที่แบบ จุดขายของกระทรวงกลาโหมเลยนะทุกคน โอ้มัน คือมันสวยงามนะทุกคนมันมันมีเอกลักษณ์ในตัวของมันอ่ะเออ เดี๋ยวไป ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆฝั่งนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าว่าเป็น อะไรนะทุกคน นะเป็น ข้างในอ่ะ สีสันสวยงาม นะข้างในอ่ะ แต่เขาไม่ได้เปิดให้เข้าไปอ่ะเราจะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เนี่ยตรงนี้ สวยงามสวยงามมาก ไร้ที่ติ สุดยอดเลย เป็นแลนด์มาร์ค พาทุกคนไป ย่างข้ามไปฝั่งนั้นอีก เดี๋ยวบาซาตีสิพาทุกคนย่าง ไป ถ่ายอีกมุมนั้นมาเนาะ สวยงามเลยดินี่ฝั่งทางนี้ก็งามทุกคน อ่า อันนี้เป็นเอียงทุกคนบาซาตีก็บ่ฮู้ ถ้าคนใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกบาซาตีเดี๋ยวนี้อันนี้ก็มีแบบมีเอกลักษณ์แบบสวยงามอีหลี อืม แบบเป็นโทนที่แบบว่าสีเอ่อ เอิ้นจั่งใดน้อ สีน้ำตาลก็แม่แม่นบ่ว่าเออสีน้ำตาลบ่ บ่ซาตีก็เอิ้นบ่ถูกสีน้ำตาลตัดกับ อ่าสีขาวเนาะทุกคนแล้วก็เป็นลวดลายที่ เอ่อเบิ่งแล้ว มันมีความ ความเขาเอิ้นว่าความคลาสสิกอยู่ในตัวนะ <laughs> เออบอสตีก็เว้าบ่ถูก เนาะ ฝั่งนี้ก็คือกันทุกคน เป็นทีมแบบว่า ออกสีเหลืองๆจักหน่อยแล้วก็ ตัดกับ ทีมสีเขียวๆเนาะทุกคน เขียวขาว มันก็เลยเบิ่งให้แบบ มันมีสีสันสะดุดตานะทุกคนเออมันเบิ่งแล้วมันบ่บ่เบื่อ ข้างหน้าบ่าวสาตรีนี่มุ่งไปเรื่อยๆนี่สิเป็นเขาเอิ้นว่าจั่งใดวะเสาชิงช้าเนาะทุกคน แล้วก็เลยเสาชิงช้าไปหน่อยหนึ่งมันสิมีแยกถนนมหาชัยบ่ถ้าจำบ่ผิดนะมันสิมีร้านทิพย์สมัยนะหั่นนะร้านนั้นน่ะเป็นบ่าวสาตรีเคยทำงานอยู่หั่นเด้ <laughs> เป็นร้านเถ้าแก่เก่าเนาะเพิ่นเปิดร้านทิพย์สมัยตั้งนานนะแซ่บอยู่แล้วก็ตรงไปอีกใกล้ๆกันก็เป็นวัดสะเกษหรือว่าวัดภูเขาทองเนาะพี่น้องสวยงามฟ้ามุมนี้โอ้มุมนี้ทุกคนอือหือฝั่งนี้ก็แบบเป็นมุมที่สวยงามแบบบ่แพ้กันเลยนะสุดยอดหลายสำหรับคนใดที่บ่เคยเห็นก็อ่าคอมเมนต์บอกบ่าวสาตรีเด้อทุกคนว่าเป็นจั่งใดเนาะสำหรับบ่าวสาตรีนี่ตะลึงแรงแต่การก็สวยงามถ้าไผได้มามุมนี้คือแบบโอ้อยากให้ได้มาเห็นโดยสายตาตัวเองสุดยอดหลายบ่าวสาตรีข้ามหนทางมามาเบิ่งมุมทางนี้อีกอ่าสวยงามแรงเมื่อกี้นี่ฝนสิตกทุกคนแต่ก็เซาตกไปแล้วคูเมืองเดิมนะทุกคนคลองคูเมืองเดิมโอ้สุดยอดสวยงามสวยงามมากโอ้นี่ก็พื้นที่ที่แบบสะอาดสะอ้างเนาะทุกคนอันนี้เพิ่นก็มาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปแบบรับปริญญาบ่อิหยังจั่งซี้นะของรู้สึกแบบม่วนแรงทุกคนมาโอ้ลุงเลาหาปลาลุงหาปลา คลองนี่ก็เส้นทางนี่ก็น่าเที่ยวเนาะทุกคนมันสิ อ่าตรงไปถึง อ่าปากคลองตลาดเนาะทุกคนสามารถไป อ่าขึ้นรถ เอ็ม อาร์ ที อยู่ที่สถานีสนามชัยได้เนาะทุกคนแถวๆท่าเรือราชินี อันนี้เป็นกระทรวงมหาดไทยนะทุกคน อ๋อ เมืองไทยสวยงามหลายพี่น้องเอ้ย เจริญหูเจริญตา อ่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวซาตีก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวซาตีเด้อพี่น้องก็เป็นสิ่งที่ปลาบปลื้มใจแฮงเนาะที่ได้มาเห็นมันสวยงามอีหลี นะถ้าคนใดบ่เชื่อก็ให้มาเบิ่งด้วยตาเจ้าของเองเนาะ มันต้องเห็นด้วยตาเจ้าของเองจั่งสิเว้าได้เต็มปากว่าเอ่อมันเป็นจั่งใดเนาะทุกคนแต่สำหรับบ่าวซาตีนี่ โอ้แบบ สุดยอดอีหลีดีใจแฮงที่ได้เห็น แล้วก็ ภาคภูมิใจนำคนไทยเนาะที่มี เอ่อการปกครองที่แบบประชาธิปไตยแล้วก็ได้มีสิ่งดีๆในประเทศเนาะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวซาตีก็ขอลาไปก่อนเนาะมันบ่แดดเลยทุกคนแต่ว่ามันร้อนเดี๋ยวนี้เงินแห้งอีหลีไปแล้วบ๊ายบาย